สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่รับชม Channel นี้นะครับ วันนี้เรามีหัวข้อหัวข้อหนึ่งคิดว่าหลายๆท่านก็จะงงหรือหลายๆท่านรู้แล้วแหละว่าเป็นหัวข้ออะไรเนาะเรามาแบบเรามาพูดคุยกันดีกว่าสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับนะครับท่านที่ท่านที่ท่านที่รู้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลย <laughs> หรือว่า skip ผ่านไปเลย หรือถ้าผมผิดพลาดยังไงก็อาจจะต้องขออภัยหรือว่าอาจจะคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับว่าผมได้ให้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนะครับ ในส่วนของการคุยวันนี้ ผมก็อาจจะคุยเป็นแบบกันเองมากกว่าว่า เป็นยังไงเนาะข้อมูลอาจจะผิดพลาดหรือว่ายังไงก็ต้องขออภัยเนาะก็วันนี้ตามที่เป็น background อยู่ข้างหลังนะครับ เราจะมาคุยเรื่อง ไอ ที SI vs IT Support SI กับ IT Support มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก่อนอื่น ต้องบอกก่อนว่า SI กับ IT Support ถามว่ามันเหมือนกันไหม หลาย ๆ ท่านก็อยู่วงการ SI ก็น่าจะทราบอยู่ว่ามันงานเป็นยังไง แต่หลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้อยู่ในวงการ SI แต่อยู่ในวงการ IT Support ก็อาจจะไม่รู้ว่า SI เขาทำอะไรบ้าง เอางี้ก่อน IT Support เนาะ IT Support คือ ไอ ที ที่อยู่ประจำบริษัทแหละ ถ้าอยู่บริษัทไหนก็บริษัทนั้นนั่นแหละ เป็น IT Support ที่หน้าที่ของ IT Support ก็ดูแลระบบนี่แหละ ดูแลระบบดูแลนู่นดูแลนี่แหละดูแลทุกอย่าง something ที่เป็น ไอ ที เนาะที่เกิดภายในบริษัท ก็ขึ้นชื่อว่า ไอ ที เนาะก็เป็นทุกอย่างเกี่ยวกับ ไอ ที แล้วก็ Support ก็ดูแล Support Support ในที่นี้มันรวมถึง Support คน Support ระบบนะครับ เช่นคน User User แล้วกันนะ ผมขอเรียกว่า User แล้วกัน User ใช้งานมีปัญหานู่นนี่นั่น ก็เรียก ไอ ที ก็คือ IT Support นี่แหละ ไอ ที ประจำบริษัทเนาะก็ดูแลเฉพาะเอ่อเขาเรียกว่าภายในบริษัทเนาะก็จะเป็น IT Support ซะส่วนใหญ่ก็สูงกว่า IT Support ก็เป็น IT Manager เดี๋ยววันหลังเรามาคุยว่าระหว่าง IT Support กับ IT Manager มันแตกต่างกันยังไงเนาะก็วันนี้ก็คุยเรื่อง IT Support ก่อนละกัน แต่วันนี้จะคุยระหว่าง IT Support กับ SI นะครับอ่า SI SI แต่ที่ผมพูดเมื่อสักครู่คือ IT Support ตำแหน่งงานก็คือ Support User นี่แหละง่ายๆ คือ User มีปัญหานู่นนี่นั่นติดตั้งลง Windows ทุกอย่าง IT Support ทำรวมถึง โดนไวรัสโดนอะไรก็ว่าไป หรือว่า support นายก็ว่าไป ก็เป็นหน้าที่หน้าที่ของ IT Support ง่ายๆ ก็คือดูแลระบบคอมภายในบริษัทให้มันทำงานได้ และแก้ไขปัญหา User ละกันเนาะ ก็ให้มันทำงานได้ราบรื่น มาดูตำแหน่งที่เป็น SI ชื่อเต็มๆ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ขอดูก่อน System อะไรนะ Integration อะไรสักอย่างนึงขอดูเนาะ อ่า System น่าจะเป็น เรียกง่ายๆคือ SI ก็คือ System Integration นะครับเนาะน่าจะเป็นตัวนี้แหละ ผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็น System Integration นั่นแหละ System Integration กับ IT Support มันแตกต่างตรงที่ว่า IT Support ดูแลคนเนาะที่พูดเมื่อสักครู่ System Integration คือคนที่ไป implement ระบบ คือไปออกแบบระบบในให้ลูกค้า คือคนไปขึ้นระบบเอาง่ายๆเนาะ เช่นมันมีให้ขึ้นระบบนู่นนี่นั่น ในบางครั้ง IT Support อาจจะขึ้นก็อาจจะขึ้นระบบเองก็มี แต่ว่า IT Support ก็ขึ้นระบบสำหรับในองค์กรของท่านเนาะ ไม่ได้ไปขึ้นระบบองค์กรอื่นเลยเนาะ นอกจากว่าสาขาอะไรเงี้ยก็จะขึ้นบ้าง แต่ภายในองค์กรนั้น แต่ SI ไปขึ้นระบบให้กับองค์กรอื่น ไป implement ระบบให้กับองค์กรอื่นเนาะ ก็ก็เรียกว่า implement แล้วกันเนาะ ก็ไป implement ระบบ ถามว่าไป implement อย่างเดียวไหม หน้าที่ของ SI มันมีอะไรบ้าง ก็ตั้งแต่ assessment ก็คือตรวจสอบระบบ วางแผน project plan ก็ออกแบบระบบใช้แล้วก็ทำ task ทำอะไรเงี้ย ตั้งแต่ดีไซน์แล้วกันเนาะ ตั้งแต่ดีไซน์ว่าจะขึ้นระบบสมมติว่าเราไปหาลูกค้า ลูกค้าบอกอยากได้นู่นนี่นั่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่ะฮะ อันดับแรกเราไปเก็บ requirement ก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไร และอันดับสองที่หน้าที่ของ SI ที่ทำก็พอเก็บ requirement จากลูกค้าก็อาจจะไปตรวจสอบระบบว่าเออคุณมีระบบอะไรไหม เช่นคุณจะอัปเกรดอะไรเงี้ยเดิมมันเป็นระบบอะไรอยู่ มีมีคนกี่คน มี โอ ยู เท่าไหร่ มีทรัพยากรเท่าไหร่ อันนี้ก็คือ หนึ่ง ไปเก็บ requirement ก่อน สอง ก็คือ assessment ก็คือไปเก็บข้อมูลว่าเขามีข้อมูล support อะไรบ้าง สาม ก็มาวางแผน Project Plan วางแผนว่าต้องใช้กี่วันต้องมีขั้นตอนอะไรบ้าง รวมถึงรวมถึงรวมถึงทำข้อมูล เช่นข้อมูลสรุปแต่ละโปรเจกต์จนถึงเอกสารสรุปโปรเจกต์ด้วยนะครับ เอกสารส่งมอบเอาง่ายๆ ภาษาไทยๆบ้านๆก็เอกสารส่งมอบ และอีกอันหนึ่งก็อาจจะมี train นะครับ train ลูกค้า อาจจะมี train user train แอดมินก็ว่าไป สรุปง่ายๆ หน้าที่ของ SI ก็ตั้งแต่พูดคุยลูกค้า เก็บข้อมูล สอง ก็คือ เก็บข้อมูลว่าลูกค้าต้องการอะไร สอง ก็คือไปเก็บข้อมูลทรัพยากรของลูกค้าว่าลูกค้าจะขึ้นระบบนี้ ลูกค้ามีอะไรบ้าง มีข้อมูลอะไรบ้าง สาม ก็คือมาออกแบบระบบก็คือออกแบบดีไซน์ระบบเนาะแล้วก็วาง project plan พอวาง project plan ก็จะรู้ว่าต้องทำนี้เท่าไหร่ยังไงกี่โมงกี่โมงวันไหนเสร็จวันไหนอ่ะวางแผน วางแผนเสร็จพอทำเอ่อ implement เสร็จ ก็ต้องทำคู่มือ คู่มือทำคู่มือเสร็จอาจจะทำคู่มือเนาะ document configuration ว่าเราไปทำอะไรบ้าง หรืออีกอันหนึ่งก็อาจจะเพิ่มเอกสารส่งมอบ ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเอกสารเรา implement ให้กับราชการอาจจะเป็นภาษาไทยเนาะและสุดท้ายก็จะเป็นการอบรมหรือว่าส่งมอบ ถ้าไม่มีอบรมก็ได้นะ แต่บางที่ก็จะมีอบรมแอดมินอบรมอะไรก็แล้ว อันนี้คือหน้าที่ของ SI สังเกต SI จะอยู่ในวนลูปนี้แหละ และถามว่า งาน ไอ ที ถ้า IT Support ถ้าขึ้นระบบเสร็จ หรือระบบขึ้นมาแล้วเนี่ย ไอ ที อาจจะนิ่ง ๆ หรือว่าระบบนิ่งก็ ไอ ที ก็อาจจะแบบหาข้อมูลเล็ก ๆ น้อย ๆ ในการช่วย User เช่นวันนี้ User Folder หายนิด ๆ หน่อย ๆ ก็อาจจะเป็นหน้าที่ของ IT Support แต่ IT Support จะเหนื่อยช่วงที่ขึ้นระบบใหม่ หรือว่าอะไรเงี้ย แต่พอหลังจากนั้นก็จะนิ่งก็จะสบายแหละ เพราะว่าทรัพยากรก็เดิมที่เดิมลูกค้า User ก็ User เดิม แต่ SI เป็นงานที่เหนื่อยกว่า IT Support เยอะมาก เพราะ หนึ่ง เป็นงานที่ต้องไปวางระบบให้กับลูกค้าหลาย ๆ เจ้า ลูกค้าเจ้านี้เสร็จก็ไปวางลูกค้าอีกเจ้าหนึ่ง ซึ่งความท้าทาย หนึ่ง ลูกค้า คน สอง คือระบบ สาม คือปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดด้วยสถานที่ต่างที่ เพราะว่า SI เนาะสถานที่ต่างที่ แล้วเจอคนก็ต่างคน แล้วทรัพยากรก็ต่าง เพราะว่า SI เป็นการเป็นเขาเรียกว่าผู้รับเหมาแล้วกันง่ายๆ ก็คือไปออกแบบระบบ ออกแบบระบบเสร็จ ก็จบเป็นงาน ก็ไปออกแบบระบบที่อื่นต่อ แต่ IT Support เนี่ยขึ้นระบบเองสมมติว่าขึ้นระบบเองเนาะหรือว่าจะจ้าง SI มาอีกทีหนึ่งก็ได้ ขึ้นระบบเองขึ้นระบบเสร็จก็คอย support ตัว User หรือว่า System ข้างในเป็นไม่ได้หนักนะครับสำหรับ IT Support เป็นงานสบายๆ แต่ถ้าอยากได้ skill ก็จะเป็น SI จะเป็นต้องใช้ skill เยอะ ไม่ว่าจะเป็นการคุยกับลูกค้า การออกแบบ การวางแผนจนถึงการทำรายงาน อันนี้คือ SI นะครับ ฉะนั้นหลาย ๆ ท่านอาจจะงงว่า SI ทำอะไรบ้าง อะไรเงี้ย วันนี้เราก็มาคุยกันว่า SI กับ IT Support มันต่างกันยังไง วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวรับชม EP ต่อไป EP หน้าเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันนั้น เดี๋ยวเรามาคิดอีกทีหนึ่งเนาะ วันนี้ก็น่าจะเคลียร์นะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้ว่า เออ หนูยังสงสัยอยู่อะไรเงี้ย เราก็อาจจะมาคุยคุยกัน ส่วนข้อมูลอะไรบ้างนั้น เป็นการคุยมากกว่าเนาะ อาจจะไม่มีข้อมูลอะไรมาก วันนี้ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่รับชม แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมกดไอ้ติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ไอ้ไอ้ไอ้สีแดงๆข้างล่างถ้า YouTube เนาะ ถ้า Facebook ก็กดติดตามด้วย กดเอ่อเขาเรียกว่ากดไลค์ กด See First กดกระดิ่งอะไรก็ว่าไปเนาะครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย